ปัจจุบันการแพทย์ที่ก้าวหน้าทำให้คนอายุยืนขึ้นมาก จนในประเทศที่พัฒนาแล้วบางประเทศ มีอายุคาดการณ์โดยเฉลี่ยเกิน หนึ่งร้อย ปี ทำให้วัยชรายาวนานขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ในทุกสังคม รวมทั้งในประเทศไทย แม้เราทุกคนจะมีอายุยืนยาวขึ้น แต่ก็ต้องเข้าสู่วัยชราที่ร่างกายย่อมเสื่อมถอยลงเป็นธรรมดา ถึงอย่างนั้นจิตใจก็ยังสดชื่นได้อยู่ ถ้าได้รับการดูแลอย่างรอบด้าน ทั้งด้านร่างกาย กินอาหารดีมีประโยชน์ ออกกำลังกายหาหมอเป็นประจำ ด้านจิตใจ ทำจิตใจให้เบิกบานอยู่เสมอ ไม่เครียด ใช้เวลากับสิ่งที่มีคุณค่าทางใจ ด้านสังคม มีกิจกรรมร่วมกับเพื่อน ได้ทำงานที่เป็นประโยชน์ ด้านจิตวิญญาณ รับรู้ว่าตนเองมีค่า มีเป้าหมายในชีวิต มีที่พึ่งทางใจ พร้อมรับความเปลี่ยนแปลง และด้านสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตให้สามารถดูแลตัวเองได้ดี ประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ซึ่งมีประชากรผู้สูงอายุมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสังคมที่เมื่อเราเจอคนสิบคน จะมีผู้สูงอายุสองคน เมื่อเปรียบเทียบกับสังคมเมื่อ สี่ ปีก่อน คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อัตราส่วนคนวัยทำงานมากถึง สี่ คน ที่ดูแลผู้สูงอายุ หนึ่ง คน แต่ในปัจจุบันต้องดูแลผู้สูงอายุถึง สอง คน อัตราส่วนนี้ยังส่งผลต่อภาษีที่จัดเก็บได้น้อยลง ทำให้มีงบประมาณไปดูแลไม่เพียงพอ ภาครัฐจึงดูแลได้ไม่ทั่วถึง ชุมชนเป็นคำตอบ ที่ช่วยรับมือกับเรื่องนี้ได้ เพราะคนในชุมชนมีความใกล้ชิดสนิทสนม เข้าถึงง่าย เข้าใจปัญหาที่แท้จริง มีต้นทุนน้ำใจ ที่เอื้อเฟื้อพึ่งพากัน สร้างทีมจิตอาสา เงินบริจาค และความช่วยเหลือที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงได้จริง และเพราะกลุ่มของชุมชน มีความยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ง่าย จึงปรับตัวให้เหมาะกับสถานการณ์ความเดือดร้อนได้รวดเร็วและประหยัด สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับสถาบัน Arsomsilp จึงได้ทำงานอย่างมีส่วนร่วม รับฟังปัญหาและหาวิธีแก้ปัญหาร่วมกับชุมชน โดยได้ทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมสร้างชุมชนต้นแบบในการดูแลผู้สูงอายุ เริ่มจากความพร้อมของกลุ่มจิตอาสาที่มีจำนวนเพียงไม่กี่คน โมเดลที่ หนึ่ง การดูแลผู้สูงอายุแบบชุมชนชนบท ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น ศูนย์ผู้สูงอายุเขาทอง จังหวัดนครสวรรค์ และทดลองต่อยอดมาเป็นโมเดลที่ สอง การดูแลผู้สูงอายุในชุมชนแฟลตบ้านเอื้ออาทร พุทธมณฑลสาย ห้า หลังองค์พระ จังหวัดนครปฐม โมเดลที่ สาม การจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุโดยชุมชน แบ่งออกเป็นผู้สูงอายุกับกิจกรรมถ่ายทอดภูมิปัญญา พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นวัดท่าพูด และการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุตามกลุ่มบ้าน ชุมชนวัดท่าพูด จังหวัดนครปฐม โมเดลที่ สี่ การพัฒนาสวนสุขภาพ และกิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุโดยชุมชน วัดบ้านกลึง จังหวัดนครราชสีมา ความสำเร็จเล็กๆ ได้เกิดขึ้นแล้วในชุมชนต้นแบบทั้ง สี่ พื้นที่ ด้วยการทำงานที่เริ่มต้นด้วยจิตอาสาของคนในชุมชน ที่ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ ยิ่งได้รับความสุข วันนี้เรายินดีเป็นแหล่งความรู้ เป็นพี่เลี้ยง และเป็นเพื่อนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อขยายความสุขออกไปยังพื้นที่ต่างๆ ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ของเด็กและคนทุกวัย ให้อยู่ร่วมกันเป็นชุมชนที่มีความสุข